พี่น้อง พี่น้องจำมันตอไม้นี่ได้บ่คะ ที่แจงเอาอันถั่วดินมาให้น้องกระรอกค่ะ แจงกะ มื้อนี้กะมาย่างเบิ่งเนาะค่ะว่าน้องกระรอกเขากินถั่วบ่ซั้นเด้ค่ะพี่น้อง บัดนี้ค่ะ ย่างไปย่างมาก็เลยมาพ้ออันนี้ค่ะ แจงสิให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ จ๊ะเอ๋ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โชคดีแฮงค่ะ ที่มาพ้อพวกเขาค่ะพี่น้อง ดอกกำลังสวยเลยค่ะพี่น้อง แจงให้เบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะ พอเก็บแล้วค่ะนี่ อันนี้ก็พอเก็บแล้วจ้า เกือบมาบ่ทันค่ะพี่น้อง เกือบเขาแก่ถิ่มก่อนจ้ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์เด้อค่ะ พลังงานที่อยู่แถวนี้ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง ครุผู้นำพา ให้แจงได้มาพ้อเห็ดฟองน้ำหรือว่าเห็ดอันมอเรลในมื้อนี้จ้า ขอบคุณ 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 พี่น้องคะ แจงพ้ออีกแล้วจ้า สองดอกคือกันค่ะมื้อนี้ค่ะ เอ้า มื้อนี้คือโชคคือหมานเป็นพิเศษแท้ บ่ได้ไปไกลเด้อค่ะพี่น้อง เก็บค่ะเก็บ บ่ได้ไปไกล อยู่ที่บ้านเจ้าของเลยจ้า โอ้ ดอกเขาอัน ขอบคุณเด้อ ขอบคุณ เขาพอเก็บแล้วค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ย่างอีกค่ะพี่น้อง เผื่อมีอีกค่ะ ต้องมีค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นลักษณะนี้จ้า เนี่ยนะคะ ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะ ใกล้บ้านแจงแฮงค่ะ อุ้ย โชคๆ หมานๆ ค่ะ